ต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ประจันหน้าก่อนชกสงครามระอุ โจเซฟประกาศลั่น รถถังไม่ออกจากมุมหลังยกสาม ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ รถถังจิตรเมืองนนท์เจ้าบัลลังก์ ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวทได้โอกาสประจันหน้ากันแล้วตัวเป็นๆกับโจเซฟ ลาซิรีราชัน ONE มวยไทยรุ่นสตรอว์เวทที่มีนัดฟาดปากกันในศึก ONE Fight Night สี่ รถถังจิตรเมืองนนท์เจ้าบัลลังก์ ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ได้โอกาสประจันหน้าตัวเป็นๆกับโจเซฟ ลาซิรีราชัน ONE มวยไทยรุ่นสตรอว์เวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ที่มีนัดฟาดปากกันในศึก ONE Fight Night สี่ ที่สิงคโปร์โดยจะถ่ายทอดสดช่วง prime time อเมริกา ซึ่งตรงกับช่วงเช้าเวลา แปดนาฬิกาของวันเสาร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ เมื่อเร็วๆนี้ ONE ได้จัดงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการของศึก ONE Fight Night สี่ ซึ่งมีการถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง YouTube ONE Championship เพื่อให้นักกีฬาที่ลงแข่งขันในศึกนี้ได้พบปะสื่อมวลชนและแฟนกีฬาก่อนวันแข่งขันจริง ฝ่ายรถถังและลาซิลี่ในฐานะคู่รองของรายการก็มีโอกาสได้นั่งเผชิญหน้ากัน พร้อมทั้งมีการส่งข้อความตัดไม้คมนามกันเบาๆ โดยเมื่อผู้สื่อข่าวยิงคำถามถึงความมั่นใจของโจเซฟ เมื่อถูกรถถังประเมินว่าเขาตัวเล็กเกินกว่าจะต้านความแข็งแกร่งของ The Iron Man ได้ แต่โจเซฟก็ให้คำตอบแบบชัดเจนว่า ก่อนชกหนึ่งวันผมจะเคาะประตูห้องรถถัง ผมจะพูดกับเขาว่าหลังยกสามนั่งต่อได้เลย ไม่ต้องออกจากมุม นั่งตรงนั้นแหละที่เก้าอี้ของคุณ ส่วนรถถังนั้นก็เคยออกมาสัมภาษณ์ก่อนนี้ว่าเขาพร้อมสู้กับโจเซฟทุกวิถีทาง และขอยอมตายเพื่อรักษาเข็มขัด คงต้องรอรุ้นกันว่าบทสรุปของศึกแชมป์รุ่นเล็กท้าชนแชมป์รุ่นใหญ่ครั้งนี้จะลงเอยอย่างไร แฟนๆ สามารถติดตามรับชมการถ่ายทอดสดศึก ONE Fight Night สี่ ได้ในวันเสาร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกห้า ผ่านทาง watch dot one f c dot com YouTube One Championship เอ ไอ เอส Play เฉพาะลูกค้า เอ ไอ เอส เริ่มคู่แรกเวลา แปดนาฬิกา อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ